ครับตอนนี้ก็อำนวยการจราจรอยู่นะครับ ในการจราจรที่เหตุไฟไหม้นะครับโรงงานคาวาแพร่กษา
สมการว2เป็น
ครับตอนนี้รถดับเพลิงก็มาหลายคันนะครับ3 คัน 4 คันแล้วนะครับรถดับเพลิงครับ
15ที่ไหนแล้ว
นี่ก็เป็นถนนแพร่กษานะครับถนนแพร่กษานะครับ เพลิงไหม้อยู่ด้านในนะครับ
ไหนแล้วเวลานี้ใกล้เคียงและ
เพลิงไหม้อยู่ด้านในทางเข้าตรงนี้นะครับ
ประธานชุดหนึ่งหรือไม่ เพื่อสมาชิกที่จากว25จุดจอดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยปล่อยทางให้กับรถน้ำเข้าจุดเกิดเหตุ 21 32
ครับตอนนี้รถน้ำนะครับรถน้ำกำลังใช้น้ำดับเพลิงนะครับ เราไม่รู้ว่าข้างในไฟไหม้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่รถน้ำตัวนี้ครับ1 คัน 2 คัน 3 คัน 4 คันนะครับกำลังใช้น้ำอยู่นะครับกำลังดับเพลิง
ทราบรับแจ้งจากท่าน
ครับตอนนี้ ZPK 01นะครับก็อยู่ที่เกิดเหตุนะครับที่เกิดเหตุไฟไหม้นะครับ
9 ที่1 ที่นี้ว 10 เกิดเหตุอยู่ระหว่างของว7สนับสนุนจุดเกิดเหตุ
ก็ รถน้ำนะครับก็กำลังใช้
เปิดทางให้ความช่วยเหลือน้ำด้วยมีว่า2คันอยู่ระหว่างว 25ท่าน ZPK 1 แล้วหรือยังเป็น
น้ำอย่าง ไม่รู้ว่าดับได้หรือยังนะครับ ยังอยู่ระหว่างการใช้น้ำนะครับ ตอนนี้ก็มากันเยอะแยะไปหมดนะครับรถกู้ชีพกู้ภัยนะครับ เหตุดพ นะครับบริษัท คาวาถนนแพร่กษาตรงข้ามแมคโครเซอร์วิสนะครับ นี่ก็คือถนนแพร่กษานะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งขาออกนะครับฝั่งขาออกที่เข้ามาทางถนนสุขุมวิทนะครับผ่านข้ามสะพานตะกาศเข้ามานะครับ นะครับเข้ามาประมาณ1 กิโลนะครับ ก็จะมาถึงที่เกิดเหตุไฟไหม้นะครับ ยังไม่แน่ใจว่า เป็นโรงงาน อะไรนะครับนี่ก็คือทางเข้านะครับทางเข้า ที่รถดับเพลิงเข้าไปเข้านะครับ นี่ก็เป็นเพื่อนสมาชิกนะครับกลุ่มอาสาสมัครจากหน่วยงานต่างๆนะครับมากันเยอะแยะนะครับ มากันเยอะแยะเลย ครับสำหรับรถน้ำก็ทยอยมากันอย่างต่อเนื่องนะครับรถน้ำ มาจาก หลายที่นะครับรถน้ำปู่เจ้าสมิงพรายก็มานะครับ ราชาเทวะก็มานะครับมา บางพลีใหญ่นะครับมากันหลายที่เลยนะครับ นะครับทางเข้าจะรู้สึกจะเข้าได้3ทางนะครับทางเข้าไปณจุดเกิดเหตุ บริเวณไฟไหม้เข้าได้3ทาง นะครับ ครับก็รู้สึกจะไหม้เยอะนะครับไหม้เยอะพอสมควรเพราะรถน้ำมานะครับ ร่วม10 คันแล้วยังไม่สามารถที่จะ ยังไม่สามารถที่จะดับเพลิงได้ ครับตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้า ตรงจุดเกิดเหตุไฟไหม้นะครับ ด้านหลังคือถนนแพร่กษานะครับขาออกถนนแพร่กษาขาออก รถก็ยังคงติดอยู่นะครับรถติดมากด้วย ครับแต่มาดูฝั่งขาเข้านะครับการจราจรก็ติดขัดเช่นกันนะครับถนนฝั่งแพร่กษาฝั่งขาเข้านะครับ ฝั่งขาเข้านะครับติดขัดเช่นเดียวกันครับ นะครับรถการไฟฟ้า มาหาหน้าเธอนะครับการไฟฟ้ามาหาหน้าเธอก็มาเรียบร้อย นะครับ